สวัสดีครับพบกับครัวพี่อุ๊บ วิริยะนะครับกับร้านกี้ส้มตำหลังน้อมจิตพลาซ่าบางกะปิครับเมนูเที่ยงบ่ายนี้ครับก็เป็นของกินเล่นๆนะเพราะก่อนที่จะไปบ้านหมอปลาคุณน้ำฟ้าเปิดก่อนนะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเดี๋ยวกินเสร็จแล้วจะไปบ้านคุณหมอปลาและคุณน้ำฟ้าเดี๋ยวเขาจะเอารถมารับกับครูชาไทยและพี่อุ๊บที่คอนโดนะครับวันนี้เมนูบ่ายนี้เป็นผัดกะหล่ำปีน้ำปลานี่ครับใส่กระเทียมง่ายๆกินเล่นๆนะไม่มีอะไรมากวันนี้อ่ะแต่ชาติ
วันนี้ดูท่าจะเหนื่อยไหมหน้าก็ไม่แต่งเลย
มา วันนี้หนังหน้าสดๆมารับเอานวดให้หน่อยได้เมื่อยเขาเมื่อยโอ้ยสบายอ้ายื
อ ม
อ้ายอ้าย <laughs> นวดเหรอเนี่ยนี่เอาเท้าหรือเอามือนวด อ่ะมาช่วยเขาเลยอ่ะผัดกะหล่ำปีน้ำปลาสูตรแม่อุ๊บนะครับมาเลยค่ะมาถือมาเลยล้มอีกแล้วไหม
<laughs> อย่า
<laughs> มาเลย เอาง่ายๆนี่นะเอามาเลยนะครับนี่มาแล้วเอาเงินไปเข้าแบงก์กี่แสนแล้ววันนี้ฮะเอาเงินเข้าแบงก์กี่แสน
ไม่ถึงแสนเลยอะ
เหรออย่ามาอ่ะเอาเลยนะอ่ะตัวเองหลีไฟไฟแรงหน่อยแรงยัง เอาเลยนะเข้าเลยนะอ่ะคือเป็นเมนูกินเล่นๆนะวันนี้ไม่อยากกินข้าวเมื่อเช้ากินมาเยอะแล้วก่อนที่จะไปเพชรบุรีเดี๋ยวจะไปหลายวันนะก็กลัวนางกี้กับตาชาจะคิดถึงก็เลยมาแอบมาผัดกะหล่ำปีน้ำปลาเล่นๆนะเอาเลยนะคะนี่ โอ๊ยไม่แรงเอาไปแรงๆอีกตายแล้ว
เดือดว้า
เอามาเลยเด้งดู นี่
มันต้องให้น้ำมันร้อนๆแรงๆก่อนมันจะได้หอมๆไง
เออ ใช่เมื่อกี้ นี่กระเทียมต้องทุบไม่แตกนะคะเดี๋ยวกัน
กระเทียมใส่ไปเลยค่ะครึ่งโล
กระเทียม นี่ ไม่ต้องมาใกล้ไม่ต้องมาใกล้
นี่กัน
เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ใส่เพราะไม่ต้องให้มันไม่ต้องให้มันเหลือง
อ้วนกินโรตีไหม
เดี๋ยวมันจะมีสูตรนะสูตรของพี่ไม่เหมือนใครนะน้ำปลาเราไม่กระแทกไปนะคะเราใส่ราดกระทะใส่ไอ้นี่ไปก่อนให้น้ำปลามันไหลซึมเข้าไปในกะหล่ำเขาเรียกกะหล่ำปีใช่ไหมกะหล่ำใช่ไหม
กะหล่ำปี
กะหล่ำนะ เอาแล้วนะมา
ไม่กล้าเข้าใกล้กระทะเลยอ่ะ
เอาเลย นี่ยังไม่ต้องจับหลักการใส่นะนี่เขาบอกว่ามันจะอร่อยนะดูนะ น้ำปลาอย่าเทไปนะเขาบอกให้ราดขอบนี้ นี่ราดนี้นี่ นี่มันจะหอม
มันหอมแล้วมันจะเหม็น
มันจะหอมใส่นี่ผงดีหน่อยนึงจริงๆเขาไม่ต้องใส่อะไรหรอก ผงดีหน่อยนึง นี่หน่อยนึง อันนี้ไม่ต้องใส่นะแม็กกี้อ่ะเอาน้ำหน่อยนึงน้ำไหนนี่เหรอ
ไม่ใส่น้ำ
เหรอ
ผัดเลยอร่อยดี
เอาเลยนะ ไหนชาน้ำปลาหน่อยชา
ขวดน้ำปลาขวดนะ
น้ำปลาใส่น้ำปลาต้องใส่อย่างนี้ น้ำปลาต้องราดอย่างนี้ ราดให้ขอบกระทะมันจะซึมนะน้ำปลาต้องใส่ขอบกระทะ
กะหล่ำมันไม่ใส่อีกเหรอ
นี่
เขาจะให้เอากระหล่ำใส่เป็นหัว
หอมไหม
อุ้ยหอมอ่ะ
โอ้เห็นไหมเห็นไหมมันจะหอมมาก
โอ้โหตั้งเยอะได้สองทีนี้กินสองคำหมดเลยมั้งน่ะ
<laughs> เดี๋ยวได้แล้วเตรียมติดเตรียมจานมาเตรียมจาน
จานใหญ่มาเอามาตรงถาดก็ได้พี่
เตรียมจานได้แล้วล่ะได้แล้ว โอ้ย ทำไมไม่จับ ทำ ได้แล้วมาเอาไปกระทะ
โอ้โห
เออ
นัวมากเลย
เอาปิดด้วย
ใบนี้นัวมากเลย
มาเลย ไป มาช้อน
ถ้าทำอะไรเสียงไม่ดังนี่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ต้องเสียงดัง
มาเดี๋ยวจะกินให้ดูกินเล่นๆนะวันนี้
เรียกลูกค้าชิมได้ด้วยนะ
แล้วทำไมไม่จับ
จับไม่ทัน
นี่ นะโอ้ง่ายๆกินเล่นๆกินเล่นๆเพื่อบำรุงสุขภาพนะคะอ่ะกินก่อนเลยนะคะถ้าไม่อร่อยแต่ชาติเตรียม
160 จ้า
โดน
โดนยีหน้ายายกี้ระวังโดนยีผม กินก่อนเลยนะกินเล่นๆนะ
มันหอมอ่ะ
หอมไหม
อุตส่าห์ทำม้ามาสวยเลยจะมายีหัวได้ไงนี่
เหรอกินเล่นๆ
อุ้ย
เขาอยากกินน้ำส้มอ่ะเดี๋ยวซื้อน้ำส้ม ฝากให้น้ำส้มให้กินน้ำส้มอ่ะซื้อให้หน่อยเอาไหมมีไหมน้ำส้ม
เดี๋ยวผู้ชายไปเอาให้ เป่าร้อนเปล่า
อืม อร่อย
กรอบไหมอ่ะ
เกิดเป็นพี่อุ๊บทำไมถึงทำกับข้าวอร่อยทุกวันเลยเนี่ยก่อนไปหมาปลาก็มาทำนั้นเนี่ยอร่อยมากเลยน้องกี้ขา วันนี้ก็พี่ไปหลายวันนะคะน้องกี้อย่าด่าตาชาตินะสงสารแกเดี๋ยวแกจะเฉาตายนะคะ
ตาชาแล้วแหละจะด่าหนูอีกอ่ะ
เดี๋ยวตัวเองต้องช่วยกินนะ กินกับข้าวก็ได้
อร่อยไหม
มันเค็มพอดีเลย อีกทีนึงนะ อีกทีนะ นี่อันนี้นะต้องใส่กระเทียมเยอะ
หอมมาก ผู้ชายจะทำอะไรมาให้กิน
ๆฮะ
ให้ทายห้ามหันไปให้ทายผู้ชายทำอะไรมาให้กิน
ทำอะไรอ่ะ
ผู้ชายทำอะไรมาให้กิน
เหรอ
ต้มซุปขาหมู
อืม
โอ้โหแบบ สุดยอดเลย ผัดร้อนๆเสียดายไม่กินข้าวอิ่มข้าว
อิ่ม เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวกินกับหมาปลา
บอกว่าเก็บท้องไปกินที่ข้างหน้าวันนี้จะไม่กินข้าว
ครับ ก็เป็นอีกเมนูที่กินเล่นๆนะครับเพราะเดี๋ยวจะต้องรีบไป เตรียมเสื้อผ้าแล้วให้อาหารเย็นน้องแมวเดี๋ยวรถจะมารับแล้วก็อย่าลืมนะครับเมนูกินเล่นๆผัดกะหล่ำน้ำปลานะครับสูตรร้อนๆสูตรแม่อุ้มนะครับขอขอบคุณร้านกี้นะครับกี้ส้มตำหลังน้อมจิตพลาซ่าบางกะปิที่ อุปการะสัมมนาคุณ ร้านในการถ่ายทำสองผัวเมียน่ารักนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปประมาณ 4 วันกลับมาค่อยมีเมนูอะไรอร่อยอร่อย
คิดถึงแน่เลยหาอะไรอร่อยมาทำกินนะคะ
ค่ะคิดถึงก็นอนกอดผัวไปยากี้นะครับ อย่าลืม
เขาให้กอดหรือเปล่า
โอ้โห เธอก็ไม่กอดเธอขึ้นคอมเลย ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดสับกระดิ่ง เอ้ย กดสับตะไคร้
จับสไครบ์
กดกระดิ่งกับช่องอุ๊บ วิริยะ ชาแนลนะครับ เดี๋ยวเจอกันในเทปหน้าอีก 4 วันนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับนี่
สวัสดีค่ะ
ถ่ายได้นี่ตันชาติทำอะไรมาให้กินเนี่ย
เยอะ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 
ร้อนอย่างเงี้ย